สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายก๋งจะพามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้ปลามาค่ะ ปลาซาบะค่ะ ได้มาสี่ตัว ชาวประมงเขาเอามาให้เมื่อวานค่ะ ตัวใหญ่สอง และก็ตัวเล็กสอง ดีใจมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้กินช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็ยายก๋งจะเอาตัวใหญ่สองตัวนี่ทำกับข้าว และส่วนตัวเล็กสองตัวก็เป็นของพ่อบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการปลานะคะ ยายก๋งจะจัดการปลา จะตัดหัวตัดหางออก หางนี่ก็จะเอาทิ้งค่ะ แต่หัวไม่เอาทิ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวใหญ่สอง ตัวเล็กสอง แล้วก็หัวปลาก็ไม่ทิ้งค่ะ แล้วยายก๋งจะมาแล่ปลานะคะ วันนี้ยายก๋งจะพาลาบปลาซาบะนะคะ มาตอน 3 ทุ่มแล้วค่ะ ก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ทำวันนี้ค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูเด็ดนะคะ ลาบปลาซาบะ ลาบปลาซาบะก็อร่อยนะคะ ในช่วงนี้เราจะต้องเอาพวกก้างออกค่ะ ค่ะ เราจะเอาแบบนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เอาก้างออกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ หลังจากยายก๋งเอาก้างออกแล้วค่ะ ตอนนี้ยายก๋งก็ทำปลาเสร็จแล้วนะคะ ดึงก้างออกหมดแล้วค่ะ ยายก๋งจะใช้อยู่ประมาณสามชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาขั้นตอนต่อไปค่ะ ซอยเลยค่ะ ไม่ต้องสับนะคะ ซอยเอาเลย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการคั่วปลานะคะ ใส่น้ำไปนิดหนึ่งค่ะ เราไม่อยากให้เขาติดกระทะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลานะคะ และเราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาจะสุกนะคะ ช่วงนี้ก็จะขอเติมเกลือนิดหนึ่งนะคะ เติมเกลือนิดหนึ่งค่ะ ตอนนี้ยายก๋งก็ปิดเตาแล้วนะคะ ตอนนี้ปลาก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลาบกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ยายก๋งก็จะใส่รสดีนะคะ นิดหน่อย ผงนัวค่ะ น้ำปลา จะใส่แค่ 2 ช้อนนะคะ เพราะว่ายายก๋งใส่เกลือแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวค่ะ เผื่อไว้นิดหนึ่ง กลัวมันจะเปรี้ยวเกินไปค่ะ จะใส่พริกผงนิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ ยายก๋งกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวคั่วนะคะ หอมหัวใหญ่ ใบมะกรูด พริก และก็ใบหอม ยายก๋งจะใส่หอมหัวใหญ่เยอะนะคะ เพราะว่ายายก๋งชอบกินค่ะ หอมข้าวคั่วเลยค่ะ หอมข้าวคั่วกับใบมะกรูด อร่อยแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ลาบปลาซาบะยายก๋งก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ มากินกับผักสดค่ะ ผักสดก็มี อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอมที่เขาขายในห้าง แต่อันนี้ยายก๋งเก็บมาจากบ้านเพื่อนคนไทยค่ะ และต่อมาก็เป็นกระเทียมป่าค่ะ อันนี้เป็นดอกนะคะ กระเทียมป่าค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ ได้มาหลายวันแล้ว เหี่ยวแล้วค่ะ แล้วก็มีผักกาด แล้วก็มีแตง แล้วก็สาระแหน่นะคะ หอมจะเยอะนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ยายก๋งจะใส่หัวหอมเยอะมาก มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ ปลาซาบะรุ่นแรกของปีนี้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายก๋งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ